สวัสดีครับ มาติดตามการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรรายสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 9 พฤศจิกายน 2568 กันครับ
ในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายน บริเวณภาคเหนือมีฝนลดลง กับมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบน ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก
ส่วนในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน ภาคเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ข้อควรระวัง เกษตรกรควรดูแลรักษาสุขภาพ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนในช่วงวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน ขอให้ประชาชน ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก
ในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 พฤศจิกายน มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่
ส่วนในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 34 องศาเซลเซียส
บริเวณยอดดอย อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9 ถึง 15 องศาเซลเซียส
ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สำหรับเกษตรกรที่ปลูกพืชไร่ 7-9 พฤศจิกายน จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ควรดูแลระบบระบายน้ำในแปลงปลูกให้มีประสิทธิภาพ ป้องกันน้ำท่วมขัง
พืชสวน เนื่องจากความชื้นจากฝนที่ตกสะสม ระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่าในไม้ผล สำหรับเกษตรกรที่ทำปศุสัตว์ ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือน จากสภาพอากาศที่ชื้นและเย็นในช่วงนี้ ซึ่งอาจทำให้สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยได้ หากระดับน้ำลดลงแล้ว ควรเร่งฟื้นฟูสภาพสวน และหลีกเลี่ยงนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าในพื้นที่การเกษตร ป้องกันรากพืชเสียหายและดินอัดแน่น
ขอให้ประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามข่าวสารการพยากรณ์อากาศจากช่องทางต่างๆของกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วกลับมาพบกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยาเกษตรยุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจประชาชน